สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ
ไปไปไป
วันนี้มาในลุคสาวหวาน ใส่ชุดกระโปรงได้หมดเลยพี่น้อง มีดอกไม้ด้วย มีพวงมาลัยด้วย วันนี้จะมารับปริญญาหลานสาวคนสวย แต่ว่าตอนนี้หาหลานสาวบ่ได้เห็นอยู่พี่น้อง คนหลายแฮง วันนี้พามาชมบรรยากาศการรับดอกไม้ รับปริญญาของไอ้ราชภัฏแม่นบ่ ราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ไปพี่น้องไปชมบรรยากาศว่าเขาเจ้ารับดอกไม้กันจังใดเนี่ย ข้อยบ่ทันเคยมาจักเทื่อเด้ ล่าสุดหาหลานบ่เห็น
คนหลายกันเนาะ
ล่าสุดหาหลานสาวบ่เห็น บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ หาหลานสาวบ่ทันเห็นอยู่
พอไปสิหลงกันเฮาอะไร คนหลาย พอแล้วบ่
ใช่ว่า ใช่ว่า
ใส่น้องหมิวบ่ ไหน เดี๋ยว ไหน
โอ้ นั่น
เจอแล้ว เจอ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว พี่น้อง เห็นหลานสาวแล้ว
สาวจ้ะ
คนแบบหลาย
หมูไทยหมูอยู่ไทยหมูอยู่
คนแบบหลาย แบบฮ้อน แบบฮ้อนพี่น้องแบบฮ้อน
นะ คุณแม่นะครับ คุณแม่ อะไรจ้า วันนี้ไปเรียกที่ไหน
สวัสดี FC ค่ะ
ส่วนที่พ่อตัว ไปหาตัวพ่อพี่น้อง
โอ้ยฮ้อน
ใช่ไหม
อันนี้จากนะนิลุยชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของคุณยาย
ยายหน่อยยายยาย
อันนี้ของคุณนะ ขอบคุณค่ะ ของคุณตา ของคุณตาค่ะ ของคุณตาคือว่ามีเงิน ของใครนี่ ของกู ของน้องสาว
น้องไส้
ของน้องเพนขอบคุณค่ะ ไปแล้วมาไปถ่ายรูปอยู่สนามครบเหรอเอาก่อนขอบคุณค่ะนั่นไปข้างหลังน่ะอะไรก็มาเตรียม
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศรับปริญญาราชภัฏอุบลราชธานีนะฮะ น่าจะ2 ปีรับ จบปีกายกับรับปีนี้พี่น้อง
เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้ให้แม่ก่อน
จ้า โอ้ คนหลาย คนหลายเหลือเกิน
ฮ้อนแฮงพี่น้อง ร้อนมากนะครับ
ไปถ่ายรูปอยู่สนาม
ไปไป อยากเข้า <laughs> ยายอยากเข้าแล้ว ไปจอย มาขออยู่จอย บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย
มาถือถ่ายรูปนะ
เอาไปไป
โอ้
เมียข่อยหลงพี่น้อง เมียข่อยหลง หลง หลง เมียข่อยไปไสวะ เย้า เย้า <laughs> ไปไส หลงบ่ คือไปนำเพิ่นนั่น ฮะ ไปนำผู้ใด
หลงคน
จักเจ้าอยู่ดิ
หลงคน
โอ้ย ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด ไปนำพระเจ้าเสือแล้วเมียข่อย หลง
หลงคนบ่ไปยังไปนำ
โอ้ย ไปนำพระเจ้าเสือ เจ๊เย้า
ยายแคท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยายแคท
นี่แม่ก็ไปบ่ คนมันหลายเนาะ สัมภาษณ์หลานเด้อ จอย สัมภาษณ์หลานเด้อ นะ
ฟิวสายใหญ่แม่ ฟิวสายใหญ่แม่ ยืนอยู่ข้างยาย
เอาคนมาย่าง หลานพี่น้อง หลานสาวเยานะครับ จบแล้ว จบแล้ว
เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์บัณฑิตใหม่ป้ายแดง ดีใจไหม
ดีใจมากๆ เลยนะคะ วันนี้น้าเยากับน้าโอ๊ตก็มาแสดงความยินดีนำ น้องมากกี้ก็มานะคะ แม่ตอมก็มามื้อนี้
ดีใจกับหลานสาว สวย ตั้งเป้าไว้หรือยัง จบนี่ไปทำอะไร
หาเงิน ยังไม่มีแฟนนะคะ ยังโสดอยู่
นี่
สาวโสดนะคะ สวยด้วย
ใครสนใจตีจ๋าจองได้นะ
เรียนจบแล้วยังโสดอยู่นะคะ
เหนื่อยไหมกว่าจะเรียนจบ
เหนื่อย เพื่อแฟนๆ ครับ ไอ้นะโอ๊ตแต่ยังมาเห็น เพื่อเขาอยากสนใจอยากให้ไปลองธุรกิจที่บ้าน
โสดนะคะ โสด โสด โส
โสดค่ะ
กว่าจะเรียนจบเมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ตั้ง
4 ปี 4 ปี
โอ้ เก่งนะเนี่ย 4 ปีเก่งนะ
4 ปีจบเก่งมากนะคะ
ที่จริงก็ 3 ปีครึ่งนั่นแหละ ฝึกงานอีกครึ่งเทอมค่ะ
บอบางคน 5-6 ปี
เนาะ บางคน
เกิน 8
ก็จบเลย
บางคน 8 ก็มีนะ
แต่แม่เจ้าเรียนอย่าง 6 ปีเหรอ
โอ้ย ว่า 6 เหรอ
เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
จ้า ยินดีด้วย ยินดีด้วย
ยินดีด้วยกับปริญญานะคะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันอะไรนะ
ขอให้ได้แฟนหล่อๆ รวย
ๆ หล่อรวยด้วย นิสัยดีด้วยแล้วกัน
ขอให้ได้งานทำดีๆ เงินเดือนเยอะ
เดี๋ยวจะไปหาดคูเดื่อต่อพี่น้อง
หาดคูเดื่อค่ะ
จ้า จ้า ไปเจอกันครับ ไปเจอกัน
บรรยากาศตอนไปกินข้าวอีกที่หนึ่งนะคะ
รถติดคักพี่น้อง
โอ้ย ไม่ต้องห่วง
ติดแฮง ติดอีหลี ติดตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาในอุบลเลย รถติดแฮง
โอเคครับ
ไปค่ะ ชมบรรยากาศกันต่อ
เราถึงหาดคูเดีย โอ้ย คูเดื่อกันแล้วนะครับ
คูเดียค่ะ
เฮ้ย ใครวะนั่น
ระวังตกนะลูก
แน่ ครับ
มากินข้าวต่ออยู่หาดคูเดื่อพี่น้อง
คนเยอะมากนะครับ วันนี้เป็นวันรับปริญญานะในอุบลเนาะ
หลายแฮงอีหลี
อยู่หาดคูเดื่อพี่น้อง อยู่แพ อยู่แพไอ้ปูเป้ บรรยากาศ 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 บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ
อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ร้อนมาก ดีนะที่มันบด มันแดดบด โอ้ ผู้นึงก็ใส่เสื้อบ้านหน้าเสียเลยนะ
สวัสดีค่ะ วิ่งพี่น้อง วิ่งเอาบักม่วงแก้วิ่งเขาจะเข้าจุ่มดีกว่า
ถึงบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
นอนแล้วก็ตื่น
เจ้าบ่
ล่าสุดได้เปลี่ยนชุดเด้อพี่น้อง
ฮะ
ล่าสุดเปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยนชุดเป็นนั่งกินเลย เพราะว่า เขาอยู่หาดคูเดื่อพี่น้อง
แม่นค่ะ ไปนั่งกินข้าวอยู่หาดคูเดื่อ บ่ได้ถ่ายเนาะ วินหัวแฮง
จ้า วันนี้ก็ภารกิจเนาะ ไปแสดงความยินดีกับหลานสาวนะ
ไปรับดอกไม้หลานสาวที่ ม.ราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ จ้ะ คนหลายแฮงพี่น้องเอ้ย บ่อยากบอกเลย
มืดฟ้ามัวดินวันหมด
บ่อยากจะพากย์เลย จอดรถไว้พี้ไกลคักไกลเนี่ย จนว่าสิฮอดซุนี่หม่องจอดรถ
จอดรถไปหน้าโลตัสพี่น้อง
ย่างมาเอาบัดนี้
ครับผม เอ้ย โอเค กลับบ้าน ถึงบ้านปลอดภัยเนาะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนล แล้วก็โอ๊ตเยาวชาแนลแฟนเพจครับพี่น้องครับ นะ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องใหม่ด้วย ช่องน้องมากกี้ชาแนลนะฮะ แล้วก็ช่องน้องมากกี้ชาแนลแฟนเพจมีแล้วด้วยตอนนี้
เพจมีแล้วนะคะ เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
จ้า โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ